ฝึกฝีมือตำส้มตำขาย ไม่น้อยใจคนจำภาพนักร้องดังไม่ได้ เอิ้นขวัญ วรัญญา นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ที่ตอนนี้กำลังฝึกฝีมือเพื่อในอนาคตอยากจะเปิดร้านส้มตำ เผยว่า เหนื่อยแต่สนุก ไม่น้อยใจคนจำภาพนักร้องดังไม่ได้ ฝีมือดีจนลูกค้าติดใจ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทักษะความสามารถเลี้ยงชีพด้วยตัวเอง แถมยังได้ทำสิ่งที่รักควบคู่ไปกับการร้องเพลงด้วย สาวเอิ้นขวัญเผยเรื่องเปิดร้านส้มตำว่า การที่จะขายส้มตำหรือขายของที่เปิดเป็นร้าน ต้องมีคนที่ไว้ใจได้ ขายส้มตำมันต้องมีความสม่ำเสมอ มันจะมีเรื่องต้มปลาร้า เลือกวัตถุดิบเยอะแยะ ก็เลยต้องเป็นคนที่ต้องชอบเหมือนเรา ถ้าเราชอบถึงเหนื่อยมันก็คุ้ม สนุกด้วย ส่วนในเรื่องของพื้นที่ในการเปิดร้าน ไม่ว่าจะเช่าหรืออะไร มันก็ต้องหาทำเลที่ดี แล้วราคาไม่สูงมาก ไม่เกินกำลังเรามาก ก็เล็งๆมองๆดูอยู่ เวลาเราไปขายส้มตำ เราก็ใส่วิญญาณความเป็นแม่ค้าเต็มที่ เราเป็นคนที่ตื่นมาขับรถ จัดของยกของเอง เหมือนแบ่งไปอีก part หนึ่ง เราก็เต็มที่ในหน้าที่ตรงนั้น แต่พอเราขายอยู่ดีๆ แล้วมีคนเรียก น้องเอิ้นขวัญมาขอถ่ายรูปหน่อย เราก็จะไปทำหน้าที่ตรงนั้นได้อีก เอิ้นขวัญจะไม่ได้ห่วงภาพว่า คนจะมองว่าเราไม่สวย ดูแบบทุลักทุเลเป็นแม่ค้า เรา happy กับจุดนั้นมาก ได้ช่วยทำกับแม่เราเต็มที่มากๆ บางวันก็ไม่ได้แต่งหน้า รีบเตรียมของให้แม่ พอจัดของเสร็จปุ๊บ เราก็จะรู้แล้วว่ามีแฟนๆมาขอถ่ายรูป ถึงแม้ฟิลเตอร์จะมีเยอะแยะมากมาย แต่ว่าหน้าสดของเรามันก็ไม่ได้ ก็จะบอกแม่ขอไปแต่งหน้าให้มันโอเค แฟนๆเขาจะได้ happy ด้วยความที่ตั้งแต่เด็กเราขายของกับแม่ ขายผักบุ้ง ขายถ่าน เราทำมาตั้งแต่เด็ก ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้อายจุดนี้ บางคนที่พอยึดอย่างหนึ่งแล้วพอถึงช่วงหนึ่งที่มันไม่สามารถทำได้ เขายังหาสิ่งที่ตัวเองชอบไม่ได้เลย ไม่ได้ทำอะไร ส่วนเราณจังหวะนี้ก็ยังถือว่าโชคดี ที่ยังเจอตัวเองในอีกบทบาทหนึ่ง